ชนะคำโกหก สิ่งเดียวฮะความจริง นะพึงเอาชนะคำมดเท็จ ด้วยการพูดความจริงสุดท้ายมันจะไปจบที่กรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่ผ่านมาพิธาก็พูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาและเปลี่ยนไปคราวนี้ ใกล้เวลาของพิธาจะเข้าสู่จุดจบทุกที
ธรรมศาสตร์เรียนแค่สองปีแล้วก็ไปเท็กซัสไปอเมริกาแล้ว
อ๋อค่ะ
ซึ่งเท็กซัสนี่ไปอยู่เมืองชื่อออสตินเท็กซัสใช่ไหมฮะที่เป็น มีมหาวิทยาลัยดังก็คือ ยู ที ออสตินใช่ไหมฮะ เมืองมหาลัยนี้นักเรียน สี่หมื่น คนครับ เยอะมากแต่ว่าก็เป็นเมืองที่ทำให้เกิดเดลคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แล้วก็พวกไอศครีม Ice Monster อะไรที่มาขายอยู่ตามเซ็นทรัลนั้นก็มาจากออสตินเท็กซัส
อืม
แต่ว่าก็เป็นถือว่าเป็นเมืองเล็กอีกเมื่อเทียบดัลลัสหรือว่าเทียบกับฮิวสตันหรือว่านิวยอร์กชิคาโกอะไรก็ผมก็มีความสุขกับเมืองเล็กๆของผม
เดี๋ยวนะขออนุญาตนี่ตอนที่อยู่ธรรมศาสตร์สองปีแล้วแล้วที่ไปเท็กซัสเนี่ยนี่คือได้ทุนไปเป็นทุนของธรรมศาสตร์หรือว่าทุนอ๋อคือไปเรียนต่อ
ได้ทุนไป ใช่ ใช่ธรรมศาสตร์ ใช่
ปริญญาตรีให้ให้จบที่นู่นเลยเหรอคะ
สามเทอมแล้วก็กลับมากลับมา
กลับมาธรรมศาสตร์ใหม่อ๋อ
จบที่ธรรมศาสตร์เพราะฉะนั้นก็ได้
จะโกหกทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่าง พูดครึ่งไม่พูดครึ่งแบบนี้ตลอดชีวิตไปอย่างนั้นหรอ นายบอกว่านายไปเรียนที่นิวซีแลนด์ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ แต่พอนายไปให้สัมภาษณ์ในงานแปลอักษรของจตุรมิตรว่านายเป็นศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียน นายให้สัมภาษณ์ว่านายขึ้นแปลอักษรถึงสองครั้ง ซึ่งถ้า สิบเอ็ด ขวบอะเป็นเด็กประถม แสดงว่าจะไม่เคยได้ขึ้นแปลอักษรเลย แต่มันดันมีภาพหลุดอีกว่านายอะเรียนถึงมสาม แต่ก็ไม่จบมสามที่กรุงเทพคริสเตียน สรุป นายคืออะไร นายจะปล่อยให้จมูกนายยาวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรอ นายพูดไม่เป็นคำพูด นายไม่เคยพูดอะไรตรงความจริงสักอย่าง แบบนี้นายยังกล้าที่จะมาอาสาบริหารประเทศอีกเหรอพี่ทากิโอ นายกล้าไม่เท่าไหร่ แต่มีคนเชื่อนี่สิพี่ทากิโอ ตลกสิ้นดี
ที่ผ่านมาเรื่องการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรนะครับก็พิธาก็ถูกขุดคุยฮะว่าเกี่ยวข้องกับโรงเรียนหรือไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนไป นะฮะเดินทางไปต่างประเทศเพราะอะไรถูกขุดคุยมาจนเละ นะครับ แล้วก็พิธาก็คงยังคงไม่ตอบโต้อะไรนะจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะฮะก็มีการเปิดโปงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม แต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องของจุดจบพิธา ตอนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับใกล้มีคำพิพากษาเข้ามาทุกที ศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ดำเนินการ ใช้นะฮะวิธีในการพิจารณาในรูปแบบใหม่นะครับเหมือนกับศาลอื่นๆเนี่ยก็พิจารณาผ่าน video conference หรือ Zoom นะเพื่อในการพิจารณาคดีและสะดวกต่อ การเดินทางในต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องแห่มาที่ศาลแล้วก็ศาลก็จะง่าย ในการพิจารณาคดีในการไต่สวนผู้ต้องหาด้วย นะครับและจำเลยทั้งฝ่ายจำเลยและก็ฝ่ายโจทก์นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งศาลแล้วก็จะเป็นประโยชน์ นะครับสำหรับจำเลยและก็โจทก์ด้วย คราวนี้ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับนำข้อบังคับใหม่มาใช้นะครับคือไต่สวนนอกสถานที่ได้ไม่จำเป็นต้องมายืนในศาล นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นตอนนี้คดีของพิธาเนี่ยบางคนอุ้ยศาลทำไมดึงเวลาศาลทำไมช้าศาลทำไมไม่รีบตัดสินดึงมาตั้งหลายเดือนแล้ว นะฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะตอนนี้มันใกล้จุดจบเข้าทุกทีแล้วนะผมเข้าใจแหละหลายคนใจร้อนไปด่าศาลไปว่าศาล ทุกอย่างมีเหตุผล ทุกอย่างมีเหตุผล จะช้าจะไวก็มีจุดจบเหมือนกัน นะครับบางอย่างนะฮะมันต้องใจเย็นๆนะบางอย่างต้องใจเย็นๆนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้ ช่วงก่อนการเลือกตั้งโอ้ยจะเป็นจะตายพิธาต้องเป็นนายกไม่เป็นนายกโอ้ยคนนั้นจะเกิดการสไตร์ทั่วประเทศ นะจะหยุดงานทั่วประเทศ วันนี้เป็นไงฮะกลับตลปัดราวฟ้ากับดิน มันเป็นหลักทฤษฎีที่เรียกว่าลูกตุ้มนาฬิกา สิบปีมีหนนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้ไป ใจเย็นๆยิ่งนาน ยิ่งยุติธรรม ยิ่งนาน เราคนไทยจะได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น ไม่ใช่จะเป็นคนฝ่ายซ้ายหรือคนฝ่ายขวาทั้งซ้ายทั้งขวาจะได้เห็นเชิงประจักษ์ ถึงการกระทำถึงพฤติกรรม คำหลอกลวงของนักการเมืองคำหลอกลวงของพรรคการเมืองนะครับเราจะได้เห็นมันมากขึ้นมากขึ้นและมันจะไปจบที่ความจริง นะครับวิธีเอาชนะคำโกหก สิ่งเดียวฮะความจริง นะพึงเอาชนะคำมดเท็จ ด้วยการพูดความจริงสุดท้ายมันจะไปจบที่กรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ